มาดูพระปิดตาเนื้อทองผสมหรือว่าทองเหลืององค์นี้ครับ ดูจากลักษณะแล้วนี่เป็นเนื้อโลหะที่เก่าเกินกว่ายุคปี 2500 เมื่อเราพิจารณาพิมพ์ทรงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นพิมพ์ทรงของวัดหนังนะครับ พิมพ์ทรงของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง วัดหนังล้วงนอก วัดทองล้วงใน ความเก่าของเนื้อเท่านั้นนะครับ ที่จะชี้ได้ว่าถึงยุคของหลวงปู่เอี่ยม ซึ่งอยู่ในยุคก่อนปี 2469 หรือไม่ กระแสโลหะดูก่อนอันดับหนึ่งครับ กระแสโลหะเก่าในการผสมสมัยโบราณก็จะไม่ค่อยเข้ากันได้ดี ที่เป็นเกล็ดๆเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของการผสมโลหะเลยนะครับ แล้วก็พระองค์นี้จะสุกเหลืองสุก สุกปลั่ง ก็น่าจะมีส่วนผสมของทองอยู่บ้างล่ะครับ เนี่ย ก็จะมีเกล็ดๆในเนื้อ เมื่อเรามองลึกลงไปในส่วนที่ลึกก็จะเป็นการตกติดของพวกดินขี้เบ้านะครับ ดินที่เอามาพอกหุ่นเทียน เพราะว่าพระของหลวงปู่เอี่ยมที่ทำนั้นจะทำทีละองค์ แต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันครับ จะต้องไม่มีรอยตะเข็บ เพราะว่าปั้นหุ่นเทียนแล้วก็เทช่อทีละองค์ นี่หุ่นเทียนที่เราปั้นนี่ก็จะ ยันต์นี่ก็จะเอามาแปะตรงหุ่นนะครับ เราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นเส้นขนมจีนม้วนๆ แล้วก็แปะลงไป ความเก่าเท่านั้นครับ ถึงจะชี้ว่าถึงยุคหรือไม่ ความเก่าของโลหะ วิธีการกระบวนการในการสร้างพระสมัยโบราณ ศิลปะหรือว่าเอกลักษณ์พิมพ์ เราจะสามารถชี้ได้ว่าพระปิดตาหรือว่าพระเครื่องนั้นอยู่ในสำนักใดครับ และองค์นี้เอกลักษณ์พิมพ์แบบนี้อยู่ในกลุ่มของวัดหนัง